สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับช่องตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official ครับพี่น้องครับตอนนี้เราอยู่ที่ โรงเรียนนะครับปราสาทเบงนะครับตำบลกาบเชิงอำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ครับพี่น้องบรรยากาศยามแลง ห้าโมงกว่าๆนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศยามแลง นี่เป็นบรรยากาศหลังเวทีครับตอนนี้ ตอนนี้ทีมไฟนะครับกำลังติดตั้งจอ แอล อี ดี นะครับ ทีมจอ นะครับ อ่ะเขาไปทางเขาวงกตคีรีนี่แหละ ผมว่าผมเห็นเต็นท์ผมแล้วนะครับ อยู่หลังเต็นท์แม่ติ๋มนะครับนี่เต็นท์แม่ติ๋ม เนี่ยเต็นท์ผม นี่ นี่ครับพี่น้อง เห็นแต่ละคนแท้ๆนั่นสื่อมาถึงตะเล เห็นปะเห็นแล้ว เอาเขาไปเบิ่งทางใน เบิ่งมีหยังกิน หิวสันเด้ แม่เด้ครับ ก็ได้ใส่หัวแท้
ซิลิโคนย่อย
เออพี่น้องบรรยากาศ โซนนี้ก็สิเป็นเขมรครับพี่น้องครับ อ่า สะออนกล้องวงจรปิดเนาะ <laughs> หลายแถวกล้องวงจรปิด นี่หนึ่งสองหนาหารเฮา คุณอีก อ้อมเลย นี่ทีมงานแม่โฮมกับแม่กรนะ นี่ครับ ทีมงานจูดี้ไลท์ก็มาแล้วนะครับ ร้านค้าก็กำลังตั้งโอ้เดี๋ยวฮด ฮดเหรอ ขอบพระคุณครับพี่น้อง นะครับขอบคุณทุกการติดตามครับ ขอบคุณสำหรับอ๋อ สามหมื่น subscribe ด้วยครับขอบพระคุณพี่น้องหลายๆนะครับ ขอบคุณพี่น้องที่ให้การสนับสนุนและก็เป็นกำลังใจให้ตั๋นอรรถพลนะครับในการทำคลิปนะครับอาจสิบ่แม่นสไตล์ทำคลิปนำๆนะครับก็เป็นสคริปต์ ทำเรื่อยๆครับพี่น้อง <laughs> นี่ครับพี่น้องขอบพระคุณหลายๆครับก็สิได้ตั้งใจเฮ็ดคลิป นะครับในสไตล์ของตั๋นอรรถพล ให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าคือเดิมแล้วครับพี่น้องเป็นมื้อแรกจั่งใด มื้อนี้ตั๋นอรรถพลก็ยังคือเก่าครับพี่น้อง เบอะเบอะบะบะ นะครับ <laughs> สไตล์ตั๋นอรรถพลก็คือตั๋นอรรถพลนี่แหละครับ จักสิว่าจั่งใดนะครับ โอ้ สถานที่กว้างขวางกว้างใหญ่ครับพี่น้องครับมื้อนี้ ฝากมาเป็นกำลังใจนะครับ แสด สาด แสด สาดก็มาแล้วนะครับ อืม เบิ่งพระอาทิตย์กำลังสิตกแทงน้ำ โอ้ แบบงามเลยครับพี่น้อง สำหรับเพลงที่ อ่า นะครับ เดี๋ยวบอกพี่น้องเลย สำหรับเพลงที่น้องอุ๋งอิ๋งเว้าไว้ในเพลง เอ๊ย ในช่องพ่อกานต์ชัยเนาะ เริ่มเขียนแล้วเด้อครับ เหมือนที่บอกไปเมื่อคืนนั่นล่ะนะครับ ชื่อเพลง ซั้นน้องสิขอเจ็บ โอ้ย สวัสดีครับพี่โลโก้ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ เพิ่นมีช่องแต่เหิง
โลโก้ลำเพลิน Official ครับผีม
มีช่องแต่เหิง น่
ฝากในเด้อครับ
นี่ฝากติดตามช่องพี่ผมก็แล้วกันครับ โลโก้ลำเพลิน Official โอ้
เปิดหมู่บ้านครับผม
เปิดเมื่อวาน
<laughs> สดๆใหม่ๆครับ ฝาก
ล่าสุดเท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้ก็ โอ้หกพันเลยเลยครับ
โอ้ย
หกพันผู้ติดตามแล้วนะครับ
โอ้ย โพดโพโมกแตก
ถือว่าขึ้นเร็วมากๆเลยครับผม
เออ
ขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับนะครับฝาก
คัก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 หลายคักหลายคักหลายโอเคครับ
ช่องพระเอกแนนเด้อครับผม
ฝากติดตามครับ ปังๆครับ
ครับ
นี่ครับพี่น้อง
ให้บรรยากาศพี่น้องเบิ่ง
โอ้ย นี่ครับ สำหรับผลงานเพลง มาบอกกันต่อเรื่องผลงานเพลงเรา <laughs> สั้นน้องสิขอเจ็บนะครับ ตอนแรกว่าสิเอาคันสั้นน้องสิขอเจ็บมันก็ยาวโพดก็อยากแบบว่าคนเว้านะครับ อยากเอาเป็นภาษาคนเว้านะครับ แต่แต่พื้นที่เว้าคือกันนะครับ แต่คันบ้านผมสั้น แต่สั้นน้องสิขอเจ็บ น้องสิขอเจ็บดอกนะครับ ประมาณ ความหมายของมันคือเดี๋ยวสิอาสาเจ็บเองดอก บ่ให้อ้ายมาเจ็บนำ บ่ให้ผู้ใดมาเจ็บนำดอก สิเจ็บเองผู้เดียวนะครับ นี่แหละครับความหมายของเพลงนี้นะครับ ถ้าฟังกันแล้วกันครับ เป็นผลงานเพลงช้าครับ แนวอินดี้นะครับ โอ้ โอ้ ซุ้มสม โอที ซุ้มมิกนะครับ อยู่ข้างซุ้มมิกครับ ทีมงานจูดี้ก็มาติดตั้งอุปกรณ์ในการไลฟ์สดครับ เอาดีครับ นี่ครับ เอมี่สวัสดีครับ พี่โมสวัสดีครับเอาเดี๋ยว โอ้เขาเดี๋ยวคือคือได้ลูกตาลแท้พี่เปียวสวัสดีครับ ซื้อมาจากไหนนี่ ได้ไปช่องจอมไหม
อืม นอนตื่นสาย อยากไปนอนบ้านมหามานะวันนี้
บ่ บ้านเราอยู่ไส
อยู่ประมาณหาโลนี่แหละ
นี่ครับพี่น้อง โสมโอที ห้ามดื่มเกินวันละสองขวด มันกินสองขวดพอดี กินเดิร์กแล้วก็ไปกินยามแลงครับ ก่อนสิขึ้นแสดงครับ อืมโอ้ของของของซื้อของขายไปตลาดไปเบิ่งก่อนพาพี่น้องไปเบิ่งก่อนนะครับ อย่าลืมครับคืนนี้ครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ รับเชิญครับพี่น้อง ไอแมนมณีวันครับเอ่อผลงานเพลงใหม่ล่าสุดปล่อยมืออื่นนะครับ ทางช่องลำเพลินสาวน้อยลำเพลินอีเดียคอร์ดครับเก้าโมงเช้านะครับเมื่อยคักมักเบี้ยเขาครับพี่น้องครับ เป็นกำลังใจให้นำกันและกันครับและก็อย่าลืมผลงานเพลงเฮานะครับผลงานเพลงของพ่อกานต์ชัยวิไลศิลป์ครับผาชนะใดใจดำนะครับ วันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ทางช่องสาวน้อยลำเพลินอีดีเรคคอร์ดฝากพี่น้องเป็นกำลังใจให้นำกันและกันครับ พี่น้องโอ้มาแล้วเอสวัสดีครับ ไปใส่ไปใส่นี่โอ้เจ้าเขาเจ้าว่าเขาเจ้ายอมล้อมสังกะสีใหญ่โพดสังกะสีบ่พอ <laughs> ใหญ่คักใหญ่แน่เนาะจัก
เคยมีเดะรอบหนึ่งจั่งซี้แต่ว่าก็เต็มเดะ
หืมก็นั่นล่ะ
อยู่ศรีสะเกษ อยู่อยู่บ้านเสียวรึอยู่ อยู่หยังอะ สนามจั่งซี้อะเต็มเลย
อ๋อ ครับ บัดสิเต็มเนาะบัดสิไปช่องจอบบ่มีรถไปก็เลยนอน
เพราะว่าหั้นได้เด็กน้อยซื้อ
เออ เห็นอยากกินไหม ออกไปเบิ่งบ่ครับ
นำ
ว่าสิออกไปเบิ่งตินี่เดี๋ยวเราสิไปเบิ่งบักตาลครับพี่น้องมีเงินซื้อบ่มีเงินซื้ออีกเทื่อหนึ่งเราสิไปเบิ่งก่อน
ขอเขาเอาก็ได้ตั่ว
<laughs> นี่ขอครูเอนี่สิโอเคครับพี่น้องคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องครับขอบคุณทุกการติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อจะได้ติดตามคลิปใหม่ๆของตั๋นอรรถพลลำเพลิน Official สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับพี่น้องครับขอบคุณทุกกำลังแรงเชียร์แรงใจครับพี่น้องครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้ออันใดใส่ใส่ดินี่โอ้เห็นแล้ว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 ซื้อตาลก่อนบักตาล